ฝากถึงคนที่คิดว่าตัวเองเป็นเป็ดทุกคนนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นเป็ดก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ การที่เราถนัดหลายๆอย่างนะคะ แต่อาจจะยังทำไม่ได้ดี มันเป็นเรื่องปกติอะทุกคน คือลองนึกว่าเราเป็นตัวละครในเกม เวลาเราอัพ skill อย่างเงี้ย ถ้าเราอัพหลายๆ skill พร้อมกันใช่ป่ะ ตอนแรกอะมันก็จะเก่งสู้คนที่อัพ skill เดียวอย่างเดียวไม่ได้หรอก แต่แต่พอ late game อ่ะ แต่ละ skill ที่เราสั่งสมมาที่เราอัพมาเรื่อยๆ มันก็จะออกมาเฉิดฉายตอน late game ค่ะทุกคน มันก็จะมีสักวันหนึ่งแหละที่ เราจะเป็นเป็ดที่เก่งหลายอย่าง แล้วก็ทำได้ดีหลายอย่างด้วย แต่ว่าต้องทนหน่อยนะว่าแบบตอนแรกๆอ่ะ เราอาจจะทำพอได้ อ่า แต่อาจจะไม่โดดเด่น แต่สักวันหนึ่งถ้าเราไม่หยุดที่จะอัพ skill นั้นนะคะ เชื่อเถอะว่ามันเป็นความสามารถพิเศษของเรา คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะพิเศษกว่าคนอื่น เราไม่จำเป็นต้องไปเป็นเหมือนคนอื่นหรอก เนาะ ก็วันนี้มาซึ้งเฉยเลย <laughs> ไปเจอกันใหม่นะคะ สู้ๆนะทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะ